เงียบสงบ ตอนจมไม่ได้ไปต่อ หลายวันที่รอ ทุกอย่างไม่มีความหมาย เงียบเหมือนป่าช้า ทุกอย่างไม่มีพูดกัน รอลุ้นหลายวัน ทุกอย่างกลับไปที่เดิม มันจมไปแล้วไม่มีทางที่เดินต่อ โอ้โอละนอ มันจมลงแล้ววันนี้ แยกตัวกันไป บ้านใครบ้านมันหมู่เฮา อวยพรให้เขาโชคดีในชีวิตจริง ผิด หวังกับผลที่มันออกมา ไม่คิดเลยว่า ผลออกมาแบบนี้ เมื่อออกมาแล้วก็คงยอมรับกันไป ไม่มีอะไร จมไปก็ต้องเลิกลา เงียบสงบ ตอนจมเราต้องขอลา ไม่มีเงินมา สู้ไปก็ไร้เหตุผล คิดดีไม่ได้ คิดหลายแล้วทำให้ดี เวรกรรมหากมี ช่วยฝากดูแลเขา ที